ชัยนาทเป็นจังหวัดเล็กๆ แห่งหนึ่งของประเทศไทย อยู่ห่างจากเมืองหลวงประมาณ 195 กิโลเมตร มีหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป มีเขื่อนเจ้าพระยาที่รองรับแม่น้ำสามสายที่ไหลผ่าน เหมาะแก่การทำการเกษตร และเป็นแหล่งผลิตข้าวพันธุ์ดีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีสวนนกชัยนาทที่เป็นแหล่งเรียนรู้แหล่งท่องเที่ยวที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และยังมีส้มโอพันธุ์ขาวแตงกวาเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดชัยนาทที่มีปลูกกันโดยทั่วไป สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทตั้งอยู่ที่ถนนวิเชียรปราการ อำเภอเมือง จังหวัดชัยนาท โดยมีนางสาวละออวิไลเป็นผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีนางทัศนีแก้วทอง นางลักษณ์ประภัยหนูพรม ว่าที่พันตรีสมเกียรติแก้วทอง และนายกมลสาวภาคสุขเป็นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีบุคลากรทั้งสิ้น 69 คน เป็นข้าราชการ 54 คน ลูกจ้างประจำ 7 คน พนักงานราชการ 2 คน ลูกจ้างชั่วคราว 6 คน ประกอบด้วย 7 กลุ่มดังนี้ นายปราโมท เลขวัฒนะ ผู้อำนวยการกลุ่มอำนวยการ นางสาวกิ่งดาว บุญสรณะ ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานการเงินและสินทรัพย์ นางสาววาสนา นิยมธรรม ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผน นายองค์อาจพินทอง ผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศ ติดตาม และประเมินผล นางสุดใจเกิดอ้น นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางสาวประพิมพา ปายนา นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการพิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล และนางพันนีบุญถึง ผู้อำนวยการหน่วยตรวจสอบภายใน และได้แบ่งพื้นที่การให้บริการทางการศึกษาทั้งสิ้น 8 อำเภอ โดยจัดตั้งศูนย์ประสานงานทางการศึกษาทั้งสิ้น 13 ศูนย์ได้แก่ อำเภอเมืองชัยนาท อำเภอมโนรม อำเภอวัดสิงห์ อำเภอสรรคบุรี อำเภอสัพยา อำเภอหันคา อำเภอหนองมะโมง และอำเภอเนินขาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท มีโรงเรียนในสังกัดจำนวน 163 แห่ง มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 20,866 คน มีผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น 1,345 คน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมสนับสนุนให้มีการดำเนินการจัดการศึกษาโดยครอบครัวหรือโฮมสคูลจำนวน 6 ครอบครัวได้อย่างมีคุณภาพตามมาตรฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทมีการบริหารจัดการองค์กรสู่ความเป็นเลิศโดยใช้ชัยนาทโมเดลเป็นโมเดลหลักในการบริหารจัดการศึกษาที่มุ่งหวังให้เด็กนักเรียนเป็นเด็กดี มีวินัย ใส่ใจอ่านเขียน โดยมีกระบวนการในการดำเนินงาน 7 กระบวนการประกอบด้วย กระบวนการที่ 1 นำศาสตร์พระราชา อันเป็นองค์ความรู้ในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนมาประยุกต์ใช้ โดยเน้นหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่สถานศึกษา กระบวนการที่ 2 แนวคิดการพัฒนาให้สะอาดที่มุ่งพัฒนาความรู้ พัฒนาการทำงาน พัฒนาจิตใจ ให้เกียรติ ให้บริการ ให้ความร่วมมือ สะอาดกาย วาจา ใจ สะอาดคน สะอาดงาน สะอาดสถานที่ กระบวนการที่ 3 มาตรฐานองค์กรทั้งด้าน คน เงิน วิชาการ และการส่งเสริมสนับสนุน มีการกำกับติดตามให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด กระบวนการที่ 4 เน้นสอนคุณธรรม โดยมุ่งหวังให้นักเรียนมีคุณธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ กระบวนการที่ 5 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยเน้นพัฒนาผู้เรียนให้ครบทั้ง 4 ด้าน กระบวนการที่ 6 หมั่นเพียรฝึกทักษะ โดยการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียน ให้นักเรียนมีความใส่ใจ อ่านเขียน ด้วยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการที่ 7 สร้างพันธะเครือข่าย โดยการนำนโยบายสู่การปฏิบัติที่อาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน สร้างพันธะสัญญาด้วย MOU เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา MOU การขับเคลื่อนนโยบายชัยนาทเมืองเด็กดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ การดำเนินการตามแนวคิด พัฒนา ให้ สะอาด ร่วมกับชัยนาทโมเดลที่มีกระบวนการดำเนินการ 7 กระบวนการ เป็นส่วนสำคัญในการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนให้ไปสู่ความสำเร็จเป็นเด็กดี มีวินัย ใส่ใจอ่านเขียนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทและส่งผลให้ชัยนาทเป็นเมืองเด็กดี มีวินัย ภูมิใจในชาติ และจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้ดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในการเรียนทางไกลผ่านดาวเทียมในช่วงการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้เตรียมการและแจ้งสถานศึกษาในสังกัดให้จัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม DLTV โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท คณะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาท คณะศึกษานิเทศ ผู้อำนวยการกลุ่ม หน่วย และบุคลากรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้ออกตรวจเยี่ยมและติดตามการเรียนทางไกลที่บ้านของเด็กนักเรียนในสังกัดเพื่อรวบรวมปัญหาและนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไขให้นักเรียนสามารถเรียนรู้ที่บ้านได้ จากการเตรียมการต่างๆได้เตรียมความพร้อมในการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2563 วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยนาทได้ดำเนินการประชุมทางไกลผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อชี้แจงแก่สถานศึกษาในสังกัด โดยกำหนดมาตรการการเฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาพร้อมให้สถานศึกษาประเมินความพร้อมของตนเองในการเปิดเรียนตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดและรายงานให้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดทราบเพื่อขออนุมัติเปิดเรียนโดยโรงเรียนในสังกัด 163 แห่งมีความพร้อมเปิดเรียนได้ทุกโรงเรียน เปิดเรียนมั่นใจปลอดภัยโควิด
เทียนชัยให้สิทธิชีวิตสว่าง ดุจแสงเทียนแสงธรรมนำชี้ทางร่วมกันสรรสร้างชาติไทยให้วัฒนา